TikTok คืออะไร มาจากไหน ทำไมแอปพลิเคชันนี้ถึงโตไว เรื่องนี้ไม่ธรรมดา TikTok แอปพลิเคชันสัญชาติจีน เพราะที่จีนเขาใช้ชื่อว่าโตอี ซึ่งก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่งของ TikTok แต่เป็นภาษาจีนล้วน และเจ้าของแอป TikTok ก็คือบริษัท ByteDance ซึ่งในปี 2016 เขาได้เปิดตัวแอปวิดีโอสั้นขึ้นมา และใช้เวลาแค่เพียง 1 ปี ก็มียอดผู้ใช้งานกว่า100 ล้านคน ต่อมา ByteDance ได้ซื้อแอปดังอย่าง Musical.ly มารีแบรนด์ใหม่เป็น TikTok ซึ่งจุดเปลี่ยนของ TikTok ก็คือโควิด หลายคนอยู่บ้านเบื่อๆเลยเปิด TikTok เล่นดู เท่านั้นแหละค่ะ ก็ไม่สามารถหยุดเล่นได้อีกเลย เพราะอัลกอริทึมของ TikTok เหมือนรู้ใจผู้เล่น สามารถอ่านความคิดได้ ใครชอบเต้น ใครชอบแมว ใครชอบดราม่า TikTok จัดให้หมด และภายใน 3 ปี TikTok มียอดโหลดทะลุ 2,000 ล้านครั้ง มากไปกว่านั้นยังสร้างรายได้ปีละ 5 แสนล้านบาท แต่ในความปังนั้นก็มาพร้อมกับความระแวง เพราะหลายประเทศเริ่มกลัวว่า TikTok จะดูดข้อมูลส่วนตัวของประชาชนตัวเอง แล้วส่งกลับไปที่ประเทศจีน ขณะที่ว่าสหรัฐถึงขั้นออกกฎหมายแบน TikTok และอินเดียก็ได้ทำการแบนไปแล้วแบบไม่ลังเลทำให้ TikTok ได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปที่สหรัฐแถมประกาศว่าจะไม่ส่งข้อมูลออกมาเด็ดขาด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประเทศนั้นๆ และผู้ใช้งาน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีใครไม่มีแอป TikTok บ้าง